โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังครับที่มีชื่อว่า Rinoceronte ซึ่งเจ้ารถถังคันนี้นะครับก็เป็นรถถังสายวิจัยใหม่ล่าสุดของ patch สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็ผมก็ได้ทำคลิปมามากมายเกี่ยวกับซีรีส์รถถังคันนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเท่าตัวนี้นะครับเป็นรถถังคันหนึ่งที่มีความเก่งกาจเนี่ยอยู่ในขั้นที่ว่า เอ็ม ที เนี่ยอาจจะมีร้องได้ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่ Heavy Pure นะ มันก็เป็นแบบเป็นเหมือนจะพูดง่ายๆคือเป็น flex นะครับ flexible tank เหมือนเดิม เพราะว่าเจ้าตัวนี้เกราะมันไม่ได้หนาเวอร์นะครับ จุดอ่อนมันก็มีเยอะถึงจะเห็นว่าเออเจ้าตัวนี้ป้อมมันหนาหนามันน่าจะยิงเข้า จริงๆมันยิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้มันก็เลยมีปัญหาหลายด้าน แต่ที่สำคัญคือตอนนี้ยังไง Rinoceronte ก็ยัง โอ พี อยู่ เพราะมันยังไม่ได้ nerf อะไรเลย ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับที่สายวิจัยนะครับจะเป็นผังวิจัยของชาติยุโรปนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเริ่มมาตั้งแต่ พี สี่สิบสาม บี อาร์ เอส นะครับหรือ พี สี่สิบสาม บิส นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เราก็เคยให้ดูกันไปตั้งแต่สายโปเกโต้แล้วนะครับว่าถ้าได้ดูดีไซน์ก็ ก็ถือว่าปกติทั่วไป แต่มันก็แอบเก่งนะครับในตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะติดปืนเป็นที่ เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งในสายต่อมาเนี่ยจะมี พี สี่สิบสาม ที อาร์ ที่ไปสายโปเกโต้หกสิบห้า กับเจ้าตัวนี้นะครับที่ไปสาย Rinoceronte นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็จะชื่อว่า Carlo Di Sotto พี แปดสิบแปด นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้จะติดปืนเป็นที่ เก้าสิบมิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าตัวนี้จากที่ผมไปเล่นมานะครับตัวนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลย เล่นได้จริง แต่ข้อเสียก็คือเกราะมันอาจจะผีเข้าผีออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกังวลเรื่องเกราะมาก ส่วนเรื่องปืนก็พอใช้ได้นะครับ damage ดี ความแม่นก็ใช้ได้ ความเร็วก็โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นมากนะครับ ถัดมาที่ Progetto ซี ซี ห้าสิบห้า Mod ห้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะติดปืนเป็นที่ หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ พร้อมกับระบบที่ปืนนี้ใช้นะ เป็นระบบกึ่ง auto load นะครับ หรือว่า auto reloader ในเกมนี้ ซึ่งในสายเนี้ยจะใช้ปืนแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ tier แปดเป็นต้นไป ซึ่งบอกเลยว่าเจ้า Progetto ซี ซี ห้าสิบห้า Mod ห้าสิบสี่ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วมันไม่ได้เก่งเวอร์นะครับ เป็นตัวที่แอบดี แต่ก็เก่งไม่สุดนะ ก็เลยมีปัญหาหลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งด้านเกราะแล้วก็ด้านปืนนะครับ ซึ่งก็ผมก็เคยบ่นไปแล้วนะครับ สามารถหาดูคลิปได้เกี่ยวกับที่ผมเล่นสายวิจัย Rinoceronte นะครับ ถัดมาที่ Progetto ซี ห้าสิบ Mod หกสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะติดปืน top เป็นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเจ้าตัวนี้นะครับ แอบมีความเล่นสนุกสุด ๆ แล้วนะครับ ในในบรรดา ตั้งแต่แบบ tier เจ็ด แปด เก้าเนี่ย ตัวนี้จะสนุกที่สุดนะครับ แล้วก็กลมกล่อมที่สุดเลย เนื่องจากว่าปืนเขาเนี่ยโหลดดี damage ดีเจาะเกราะดี ความเร็วก็โอเคนะ ตัวนี้เป็น Heavy Tank ที่แอบจากขี้โกงในทางด้านการจู่โจม แต่ด้อยทางด้านการป้องกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็น Heavy ที่เกราะบางจุดอ่อนเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็เน้นโจมตีซะมากกว่านะจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Rinoceronte นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น tier สิบ ซึ่งก็จะมีความทนทานอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ เกราะป้อมปืน สองร้อยห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบ เกราะตัวถัง หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ดสิบห้า สี่สิบสาม เกราะถือว่าไม่ได้หนานะครับเกราะตัวถังบางเฉียบ ส่วนเกราะป้อมปืนเนี่ยจะหนาพิเศษนะครับ แต่มันมีจุดที่ยิงได้เนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามชี้ให้ดูแล้วกัน หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าใครสะดวกไปกว่านี้ก็สามารถไปเช็คดูเว็บได้นะครับ มันมีเว็บเช็คเกราะเยอะแยะนะ ก็จะติดปืนเป็นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ เวลาบรรจุระหว่างนัดอยู่ที่ สามจุดสาม วินะครับ เวลาในการยิงนะ เวลาเล็งอยู่ที่ สามจุดเก้า วิ การกระจายกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเก้า นะครับ ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมปรับแล้วนะครับทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันมีการกระจายเนี่ยที่น้อยมากๆนะครับ ส่วนเวลาเล็งเนี่ยเราไม่ได้ไม้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราเล่นระยะใกล้ เราไม่ใช่ Heavy Sniper นะครับ เจ้าตัวเนี้ยสามารถเล่นได้หลากหลายแนวทางมาก แต่พื้นที่ที่ดีที่สุดก็คือพื้นที่ที่มีเนินเล่น และส่วนใหญ่นะครับเหมาะสำหรับการเล่นกับ เอ็ม ที นะ เพราะว่ามันสามารถได้ เอ็ม ที ได้เลย โดยที่ตัวเองไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้น แต่เจ้าตัวนี้จะชอบเนินเป็นพิเศษเนื่องจากว่าเกราะป้อมเนี่ยมันหนามากนะครับ เนื่องจากการดีไซน์ของมันนะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะใส่กระสุนได้แค่ สอง นัดนะครับ maximum นะ เวลาบรรจุกระสุนนัดที่ หนึ่ง จะโหลดอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสอง นัดที่ สอง จะอยู่ที่ แปดจุดสามสาม ถือว่าดีมาก คุณใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วินาทีนะครับ ประมาณ สิบ นิด ๆ เพื่อที่จะทำ damage มากกว่า สี่ร้อย แจ๋วมากๆนะครับ แต่คือมันมี สอง นัด คุณสามารถ burst หมด magazine โดยที่คุณไม่ต้องห่วงว่านัดสุดท้ายในปืนเนี่ย มันจะโหลดนานเหมือน receive นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็น auto reloader มันก็เลยไม่มีปัญหาทางด้านการ reload ว่ามันจะช้าจนเราต้องแบบคือกินข้าวเสร็จ มุมการหันปืนนะครับ มุมเงย สิบเจ็ด มุมกดลบเจ็ดนะครับ ก็อาจจะแย่ไปนิดนึง แต่เพื่อความ balance ของ Rinoceronte ถ้าเกิดว่า Rinoceronte เนี่ย มุมการหันปืนมันลบได้ถึงลบแปดเนี่ย เจ้าตัวนี้คือจะเป็น flex ที่ขี้โกงเกินไป จะสามารถเล่นเนินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็stomp line เอ็ม ที ได้แบบ over เกินไปนะ มันจะทำให้ เอ็ม ที มันเสียสมดุล แล้วมันจะทำให้หลาย ๆ อย่างเสียสมดุลด้วย ซึ่งไว้แค่นี้ก็พอแล้วความเร็วสูงสุดนะครับ เดินหน้า สี่สิบ ถอยหลัง สิบเจ็ด นะครับ เฉลี่ย สามสิบเอ็ด อันนี้เป็นเรื่องปกติของ Heavy นะครับ แต่บอกว่ามันช้าไหมก็ไม่นะ เพราะว่าผมก็ใส่อุปกรณ์เร่งความเร็วมา มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ อัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ สี่สิบสองจุ จุดหนึ่งสาม นะครับ ก็แอบน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ซึ่งปกติเนี่ยเราไปเล่นกับพวกเจ้า medium tank นะครับ เราเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่เวลา fight ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ตอนที่จะต้องถอยนะจะถอยยากนะเป็นปัญหา ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับทีม เราเล่นกับทีม เราดันหน้าแล้วทีมช่วยยังไงแล้วก็สามารถผ่านเลนไปได้อย่างสบายๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันเกี่ยวกับ texture model ของ Rinoceronte นะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าเราดูตัวถังเนี่ย ตัวถังมันก็จะประมาณ Minotauro นะครับ แต่มันก็ไม่ได้หนาเลยนะ คล้ายๆกันนะครับ จริงๆมันแทบจะเป็นตัวถังเดียวกันเลยล่ะ แต่ก็ขอว่าไม่ให้เหมือนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเหมือนกันจะโดน collect อีก ซึ่งเราก็มาดูกันที่ป้อมนะครับ ป้อมตัวนี้ปืนมันจะยื่นออกมาเลยนะครับ มันจะไม่มีเกราะตรงช่วงนี้เนาะ แต่ถ้ามีมันจะเท่กว่าเดิมนะครับ แต่มันก็คงจะเพิ่มน้ำหนักไปด้วย แต่ถ้ามันเป็น slope แบบนี้เราถ้าเกิดว่าหันด้านหน้าเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะยิงเข้าได้ง่ายๆนะครับ จุดที่เราจะยิงได้เข้าง่ายๆ คือจุดที่มันเป็นที่มันอยู่หน้าของเกราะที่แท้จริงครับ พวกกล้องเล็งพวกนี้ไอ้ตรงนี้สามารถยิงได้นะครับ ใน curve นี้ ตรงที่จุดที่ทำให้ป้อมมันเงยขึ้นหันขึ้นหันลงก็ยิงเข้าได้นะครับนะตรงข้างหน้าเนี่ยสามารถยิงเข้าได้ คล้ายๆกับ ground tank นะครับที่เคยรีวิวไปนานแล้วนะครับไอ้พวกที่ยื่นออกมาจากป้อมจริงๆเนี่ยสามารถยิงเข้าได้นะครับ แต่ก็ต้องเจาะดีๆหน่อยนะ ส่วนพวกตาม ring turret เนี่ยก็ยิงไม่เข้านะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยคือจะยิงไม่เข้าเลยเกราะป้อมหน้าเนี่ยจริงไม่เข้า แต่ต้องดูไว้ก่อนนะว่าป้อมเนี่ยถ้าผมจะให้ดูงี้นะผมให้ดูแนวนี้แล้วกันนะป้อมเนี่ยป้อมเนี่ยมีความเป็น slope แล้วก็เป็น curve ที่ดีมากนะครับ แต่คือปืนมันยื่นออกมานะครับนะปลายก็ตรงปืนอ่ะมันยื่นออกมาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่ไม่ใช่เกราะป้อมเนี่ยเกราะแก้มเนี่ยมันไม่ได้บดบังตรงปืนนะเพราะฉะนั้นเราสามารถยิงตรงกระบอกนี้ได้เลยจากข้างๆนะครับ และมีโอกาสรางแหกง่ายด้วยนะ แล้วก็เป็นลายพราง Legendary ของ Rinoceronte นะจะเป็นลายพรางชนวนระเบิด ก็เปลี่ยนจาก Rinoceronte ธรรมดาเป็น Rinoceronte แบบฟิวส์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์พิเศษคือการยิงจรวดออกไปนะครับ เมื่อเราสังหารศัตรูนะครับ จรวดก็จะขึ้นมาแล้วก็ยิงปึ๊บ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 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟแจ้งเตือนมากมายนะครับ พร้อมกับข้างหน้ามีไฟหน้ารถด้วยนะครับ ก็ฮาดี ไม่รู้จะไปทำไม มีตะแกรงที่ไม่ได้ใช้นะครับ ดูมีความเป็น modern ดี ก็เท่ดีนะครับ แต่ก็อาจจะอาจจะเป็น skin สิ้นเปลืองไปนิดนึง แต่เพื่อความเท่แล้วก็ต้องจัดซะหน่อย ยุทธปัจจัยนะครับ ก็จะมีเร่งเครื่องธรรมดากับเร่งเครื่องฟรีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่สนใจเครื่องเร่งฟรีนะ ผมจะใช้เครื่องเร่งแบบเสียตังค์ปกตินี่ไป แม้ว่ามันจะแอบ nerf มาแล้วก็ตามนะครับ ก็เลือกใช้ได้นะสองอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเสียตังค์น้อยก็ใช้ตัวนี้ แต่ถ้าอยากเสียตังค์ปกติก็ใช้อันนี้ ยุทธภัณฑ์นะก็จะเป็นพลถัง สิบสาม เร่งเครื่อง สิบ นะครับ กระสุนก็จะมี เอ พี Heat แล้วก็ เอช อี แบ่ง สอง นะครับ สาม สอง สิบหก สิบสอง ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ confirm นะว่าสายนี้จะเจ๋งที่สุดนะครับ แต่ก็เป็นสายที่ผมเล่นแล้วมันโอเคสุดก็คือ ขวาหมดนะครับ ยกเว้นชิ้นมองนะ ชิ้นมองอันนี้ก็ใส่เป็นชุดกล้องรูปปรับปรุงปกติ นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็น Heavy Sniper นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละนะ ซึ่งจุดนี้จะเป็นกระสุนปรับแต่งแล้วนะครับ ก็เสริมเจาะไประบบป้องกัน ป้องกันรางแหกนะครับ ป้องกันผลลดด้วยนะ แล้วก็เป็นมองไกลนะครับ กระสุนไวเป็นปกติที่ผมใช้นะครับ เพิ่มเลือดด้วย อ่า แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกบางไปก็เพิ่มเกราะนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว แล้วก็ปรับสูตรแล้วที่ buff มาใหม่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทำให้ Rinoceronte มันเป็นแค่ ศูนย์จุดสองหกเก้า ก็เจ๋งขึ้นเยอะ พร้อมกับซ่อมเร็วนะครับ แต่ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเลือกชิ้นซ้ายตรงนี้นะครับ จะทำให้ใช้ยุทธปัจจัยได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจริงๆผมแนะนำให้ใช้ชิ้นนี้นะ เพราะมันจะ nerf มาแล้วถึง สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบโชคดีนะ เป็นคนที่โชคดีก็ใช้ชิ้นนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ยุทธปัจจัยใช้ได้นานขึ้น ก็คือผมสามารถเร่งเครื่องได้นานขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าให้ใช้อันไหนผมให้ใช้อันซ้ายนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมก็ใช้อันซ้ายเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ Rinoceronte นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมดต่างๆเลยดีกว่าครับ Let's go โอ้ย เล่นตรงนี้ซะด้วย แต่เล่น ไลน์ เอ็ม ที นะ ไลน์ เอ็ม ที ถ้าเล่นแบบนี้เจอแบบนี้ประสบความสำเร็จได้มากกว่า แต่ เฮ้ย ผมแค่เฮ้ย เฮ้ย ซานเอาจริง ซานเอาทังสเตนมา ว้าว ดังมอง อย่าบอกนะ meta meta ใหม่เหรอ bye bye ซาน ยินดีต้อนรับ จรวดขึ้นฟ้าไปละ โอ้โห ลูกพี่ ลูกพี่มันเล่นตรงนี้ว่ะ งั้นต้องไปเคาน์เตอร์ลูกพี่แล้ว ไม่ได้ ไม่งั้นลูกพี่มันจะยิง แล้วก็โซย ดูดเส้นบะหมี่ตรงนี้ยันจบอ่ะ ซึ่งไม่เป็น ไม่ปล่อยแน่ ว้าว ยิงไปดิ ไม่ยิงกูยิง อุ๊ย ไม่น่าประท้าทายไปเลย ก็ไม่สนใจ ทีดีเนี่ยควรจะหันมายิงไอ้ตัวเนี้ย ไม่ยิง อ่า โอ้ ขอโทษแล้วกัน มันเล็งอยู่นี่ว่ะ
Li abbiamo danneggiati! Bel colpo!
ต้องใส่เพิ่มกรอบมาเนี่ย มันบางบางว่ะ หรือว่าองศามุมมันให้วะ ต้องใส่เพิ่มเกราะนั่นนี่อ่ะ อืม ตัวป่วนออกไป อาเพนเซอร์เข้าไป ขนาดนั้นเลย โอ้ what วี เค วี เค Sniper โอ้ย ทางเส้นซะด้วยดิ <laughs> King of the Hill นี่หว่า เค โอ เอช เอ่อแน่จริงก็แน่จริงก็ลงมา มาสู้กัน เฮ้ย โอ้ย แข็งเว้ย เอาไปละ ทางเส้นหมดแล้วนี่ แต่มันน่าจะฆ่าเราได้อยู่อะ จะจะทันปะวะ <laughs> ไม่น่าทันมันน่าจะตายก่อน อุ้ยยังไม่ตาย เฮ้ย เดเมจไม่ถึงไอ้โดน nerf ไปได้ <laughs> ดีนะทางเส้นไม่ใช้ไปแล้วนัดแรก ไม่งั้นเราก็ยิ้มแน่ อย่างเข้าเข้าเข้ากลางเว้ย พุ่มหน้าเพื่อนพุ่มหน้าพุ่มนั่นแหละ พุ่มนั่นแหละเข้าไปเลยโผล่หน่อยนึง ต้องการ spot เออ อุ้ย ยิงสี่ศูนย์ห้าว่ะ อ้าวการกระทำแห่งการถอยเมื่อกี้ มันเป็น มันเป็นสัญญาณว่ากูสามารถได้ได้อะ ก็ดันเลยเด้เข้ามาเด้ เปรียบกับว่าตรงนี้ไม่มีผู้ป้องกันอีกต่อไป ถึงมีก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า เอ็ม ที ไม่อยู่ พื้นที่เล่นพื้นที่เล่นขออนุญาตหาพื้นที่เล่น แป๊บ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  สปอตมันน้อยอะเพื่อน ต้องแบบ save หน่อยเนี่ยโอ้โหทำไม save นะ ระวังหลังนะ เออ ไม่ผิดหวังเห็นชื่อแคนนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน เหมือนมีคนแปลก โอ้ยมีกะตบ โว้วโว้วโยโย่ <laughs> ในพื้นที่เล่นที่ดีที่สุด โอ เอช อี อุ้ย เฮ้ย พื้นที่นี่แข็งแกร่ง <laughs> ลงเหอะ เริ่มปัญญาอ่อนแล้ว อืม โกสแปมเมอร์
Veicolo nemico distrutto!
อ่ารับรับก็ได้รับก็ได้อะ
Peccato!
ตามหนึ่งคนไลโน่ตามด้วย โอเค ไป
Cingolo colpito!
อือหือ What the hell เป็นไปไม่ได้ ถ้าเล่นมุมนี้ เล่นมุมอื่นดีกว่า โห Rush Team Debot ไม่อะมันยิงกูสองดอกจะอ้วกเลยเมื่อกี้
Corazzato nemico danneggiato!
สวย โห เปิดจุดหมดเลย แบบนี้ก็อิ่มเลยดิ
Li abbiamo danneggiati! Centrato!
เรียบร้อย โอ้แย่แล้วกระสุนไม่มี อ่ารับได้อยู่ รับได้อยู่ รับได้อยู่ รับให้ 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 เออเอ้ย เอาว่ะไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องรับเลย ไม่ผิดหวังจริงๆ แคนท็อปเซิร์ฟ ไม่ผิดหวังเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียว ไอ้ไอ้เขาให้เขาให้โบฟริสมาต้องให้คืนดีวะโถ เอ้ยทำไมกูให้กล้ามแปลกๆวะ ทำไมกล้ามมันฟีบวะ เป็นไหนไลม์พีเหรอ ได้อยู่นะไลม์พีอ่ะไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงครับไม่เล่นได้หมดแหละ ยกเว้นได้แล้วทีมไม่ตามอ่ะอันนั้นเกี่ยง <laughs> พอเล่นไม่ได้
Bel colpo!
เออเคก็สิบเอ็ด เดี๋ยว
Abbiamo perso un cingolo, siamo fermi! Li abbiamo danneggiati!
มึงก็ ก็ ห้าวเกินน่ะ
L'abbiamo preso!
โอ้แล้วมันดันลงมามันดันมาได้ <laughs> ถ้ามันดันไม่ได้อะมันไม่ได้อะไรแต่มันดันขึ้นมาได้ในอะไรปัญหาเลยอะ อืมโครนอส สอง เอ็ม ที แต่เราไปกันสามคนนะ อ่า เข้าไปกันสามไง หมายเขาจะได้เปรียบกว่าหน่อยนึง ได้เปรียบไม่ได้หมายความว่าชนะ ได้เปรียบหมายถึงว่าอาจจะชนะ อัตราการชนะสูงกว่า
Centrato!
เฉียดคุ้ม เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม very good ชนะได้นะเนี่ย แบบนี้เนี่ย เอ็ม ที เป็นเสียไปแล้ว ตาบอดไปแล้ว อืม <laughs> เลาะหัว
Corazzato nemico danneggiato.
เลาะหัวเลย อืออือยังอยู่ที่เดิม ไม่เปลี่ยนพื้นที่เล่นซะด้วยดิ ผมก็ไม่เปลี่ยนพื้นที่เล่น แคมป์ได้ทั้งปีตรงเนี้ย อะ ดิน ดินน้ำลมไฟ
L'abbiamo preso!
อ่า ประมาทเลย แต่เมื่อกี้เหมือนกูเห็นกระสุนมันดีดลงข้างล่างนะ เล็งตรงกลางอะดีดลงอะ
Centrato!
โอ้ <laughs> มันต้องรีบเล็งมากอะ แต่มุมมันได้ไง ด่านนี้มุมมันเอื้อโธ่ ด่านมันแบบ ด่านมันเปลี่ยนมาเพื่อที่จะให้ไรโน่มันเล่นได้อะ
Bel colpo! Corazzato nemico distrutto!
โอ้โห สองไปสี่สองคันเลยเหรอ อืม อย่ากดเลขทีมนะ อย่ากดเลขทีม มันกดเรียกทีมแม่
Corazzato nemico danneggiato!
<laughs> เนี่ยกูบอกอย่ากดเลขทีมมันกดกันหมดเลย ทุกคนมารู้เมตาตัวเนี้ยว่ามันแบบ อะ อืม <coughs> โอ้โห ต่างจาก Day One เหลือเกิน ถ้า Day One สี่พันสี่นี่คือแบบเหรียญ M แล้ว อันนี้ สี่พันสี่ ไม่ M สี่พันสี่ เหรียญสามอ่ะ อู้โอเคนะครับ ก็สำหรับ Rinoceronte นะครับ เจ้ารถถังคันนี้ก็เป็นรถถังสายวิจัยใหม่ที่ดีแทบจะที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเมตาเลยล่ะ เพราะว่าความสามารถมันโดดเด่นมากนะครับ ทั้งๆที่ดูจากในสายวิจัยของมันน่ะ ตั้งแต่แบบตอนต้นๆมันก็ ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่พอมาเป็น tier สิบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะดีดจาก tier เก้ามาอีก step หนึ่งเลย ซึ่งก็แอบน่ากลัวอยู่เพราะว่า <laughs> tier สิบมันโหดเกินไปนะครับ ถ้าไอตัวที่มันโหดโหดโดดเด่นเกินไปเนี่ยใน patch ถัดๆไปมันอาจจะโดน nerf ได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่จะลำบากนิดนึง แต่ก็ดีแล้วนะครับที่นานๆทีนะครับทำสายวิจัยมาอุตส่าห์รอออกมาทีก็อยู่ในขอบเขตที่ผมรับได้นะครับ แล้วก็ชื่นชอบด้วยนะครับสำหรับรถถังสายวิจัยในรอบนี้ ผมคิดว่าเป็นสายวิจัยที่ดีที่สุดในรอบครึ่งปีนี้เลย หลังจากสายที่มันเพิ่งมา ก็สายนี้ work ที่สุด แล้วก็ดีที่สุดที่ได้เป็นไปได้แล้วนะครับอวยจริงนะอวยมากๆอวยกว่า วี แซด ห้าสิบห้า นะครับทำให้รถถังหลายๆคันเนี่ยแอบจะแย่ดูเลยนะครับแอบจะพูดง่ายๆคือแอบกระจอกไปเลยดีกว่านะครับทำให้ meta สองพันยี่สิบสี่ อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะใครจะไปรู้ ฉะนั้นก็รอดูกันแถวๆท้ายปีแล้วกัน โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเพียงพอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ